งานเลี้ยงต้องมีการเลิกลาค่ะ อันนี้ก็เลิกแล้วค่ะ ที่ขึ้นตรงนั้นค่ะ ตอนนี้ก็กลับที่พัก จะไปต่อค่อยว่ากันใหม่
เรียกเข้ามาก่อน พี่รองมา
ว่าไงจ๊ะ
บอส
อะไรนะพี่ก็จอดข้างรถผมไม่ใช่เหรอ ทำไมด้วยกัน
ต้นรักนะไม่ใช่หลานหลวง
หลานหลวงหลานหลวง ต้นรักกับหลานหลวงอยู่ห่างกันไหม
จำลอง
ครับ
ดีใจไหม
กลับหัว
ก็โล่งอะ ไม่ดีใจแต่โล่ง
เราอยู่ฝ่ายเดียวกันแล้วตอนนี้
เราขายของได้
สนุกสนาน
ไม่รู้มึงกลับหัว
โล่งเราไม่ต้องเกรงว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้ละ
มีต้นรักกับหลานหลวงบอก
โอเค
โรงแรมก็จะมาไปหลาน
นอนเดอะเล็กอยู่ตรงข้าม
จะไปสนามหลวงก่อนนะคะ
หลานหลวงเนี่ยหลานหลวง
เข้าที่พักก่อน
เราไปหลานหลวง
แล้วเดี๋ยวผมโทรหา
แล้วก็
เจอที่โรงเหล้า
เพราะว่าเอาเสื้อผ้าไปเก็บก่อน
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เอา
ให้กันพี่จอนนี่ไปยกมาใช่ไหม เอาเหรอ
แน่มึงยกก่อนเลยนะ
เราไปด้วยกันใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่ใช่ พี่ออนไป ยกเบียร์ไปอีกลังหนึ่งมีสามลัง
โชเลกันอยู่วะ วันนี้ นี่เขาแต่งตัวอะไรเนี่ยนี่เบิงเบิงเบิง
คาวบอย
คาบอย อู้ จะเป็นคาบอยบ่พอเรา <laughs> โอ้คาบอยค่ะ สุดยอดคาบอย
โอ้ยปวดเยี่ยวอยากเข้าห้องน้ำ
เอาเจ้าคือบ่ไปเยี่ยวตอนนั้นนะ
ไปเยี่ยวชั้นสองแล้ว
บ่
ไปเยี่ยวห้องแม่ก็แล้วกัน
ใช่
หลานหลวงหลานหลวง
ลานหลวงจำไว้ให้ดีนะลานหลวง เจ้านะชอบเว่าให้แม่เคลื่อนที่ได้
ไปตรงไหนนะแม่สนามหลวง
สนามหลวงค่ะ
หลานหลวง
โอ้ย
ไปจำลองยกมาหน่อยไปน้ำกันบ่ไปไหนไปน้ำกันบ่
ไป แต่เอาของไปเก็บก่อน
นั่นเห็นบ่ ของเก็บก่อนมา นี่ฮะ มีหมอนมีขาตั้งกล้องนะเห็นบ่ นี่
บอสก็จะไปด้วยเหรอ
แม่บอสเขาต้องไปแล้ว เขาก็
เอาไปเจอกันที่ร้าน
ที่พี่มานา
ไปเจอกันที่ร้าน
เอาไปไว้
ไปที่ร้าน ไปแม่
ร้านไหนอะ
ไปที่พักร้านหลวงสนาม
ไปไปไปให้เขาไปก่อนเขาถืออีหยังนั่นน่ะ ผู้ชนะ10ทิศ ตอนนี้เราก็ออกมาจากโรงแรมแล้วนะคะ ฮะ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวรถ
โอเค อลังการงานสร้าง เมืองสุรินทร์ค่ะ
ในที่สุดนะ
โอ้นี่ไง นี่ไงบ้าทำคลิป ช่วงนี้ไม่ไลฟ์สดหรอกอันตรายค่ะ มันค่ำแล้ว มองบ่เห็นหุ่งตัวหนังสือ
ในที่สุดนะเขาก็หาว่าเราหาผลประโยชน์กับเขา
ไม่รู้ผลประโยชน์กูยังไม่ได้สักอันเลย อย่ามาพูด ไร้สาระ
แต่เขาบอกว่ายายรองอาจจะน้อยใจ
โอ้ย
ตอนนี้เราไปอยู่ห่างเขา
ก็รู้ว่าน้อยใจก็ให้มันถูกใจสิวะ
ไม่มีเวลาดูแลด้วยเขาบอก
เหรอเขาบอก ก็ไม่ต้องมาดูแลหรอก ดูแลเองได้
มันขึ้นยาก
ให้รถออกมาก่อน
โอ้ไฟสวยไฟสวย ลานกระโดดตึกอีบอก <laughs> เพราะพี่บ่าวหอม
จะพาหาว่าวเถาอันนี้แม่เยะ
บ่าวหอม
มองกระโดดตึกเลย
เขาสีเดี่ยว
เลี้ยวไปไส
เลี้ยวได้แล้วขึ้นขึ้นตรงมานี่ขึ้นขึ้น
โรงแรมสนามหลวงค่ะ
แม่ยืนให้จองเลยค่ะ
ไปเลยอ่ะออสจาน
โอ้นี่เราออกมาจากอะไรนะเขาเรียกอะไรโรงแรมอะไรนะ
โทสะขอนแก่น
โคสะโคสะ
โทสะ
รู้และหวือหวาค่ะ
เข้าใหม่หน่อยเอา
โทสะไม่ใช่โทสะ
อะไรนะ
สนามหลวง
สนามหลวงวิลล่าคาเฟ่
ร้านหลวงค่ะร้านหลวง โรงแรมร้านหลวง
โอ้นี่ไง
อ่ะตัว
ไฟบ่ขึ้น
ได้ยินอยู่บอกเสียงคือคอยแท้
เสียบไอ้
สิริแหก
พอรัด
เออลืมลืมลืมเดี๋ยวได้คิดอยู่
ชิดเบลชิดเบล
อ้าวอันนี้ไม่ใช่นี่หว่าข้างไหนนี่คนละข้าง
แต่จำจริงบอสว่าจะไปส่งนั่นแหละแต่
จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก
หยัง
พวกที่มาหาผลประโยชน์กับเรา
ไหน
พอไม่ได้เขาก็